Very Very ที วี
สวัสดีค่ะ พบกับ Very Very ที วี ในช่วง Offie in Trend ค่ะ วันนี้นะคะ Offie จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการศัลยกรรมหน้าเรียวกันค่ะ ศัลยกรรมหน้าเรียววิธีแรกเลยนะคะที่สาวๆคิดนิยมทำกันนะคะ นั่นก็คือการฉีดโบท็อกซ์ค่ะ การฉีดโบท็อกซ์นะคะก็เป็นการนำฉีดโบท็อกซ์เข้าสู่ใบหน้าเพื่อจะทำให้ปรับสภาพรูปหน้าให้เรียวขึ้นนะคะ สามารถเห็นผลภายใน สอง อาทิตย์เลยทีเดียว มีระยะเวลาของการออยู่ของสารโบท็อกซ์เนี่ยประมาณ หกถึงแปด เดือนนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ใบหน้าเราเรียวได้เช่นกันนะคะ ต่อไปก็เป็นวิธีการร้อยไหม พูดให้ถูกต้องนะคะ ร้อยไหมค่ะ การร้อยไหมนี่ก็เป็นการปรับสภาพรูปหน้าของคุณให้เล็กลงได้เช่นกันนะคะ โดยการนำไหมที่มีขนาดต่างกันนะคะ ร้อยเข้าไปเข้าสู่ใบหน้าค่ะ เป็นการกระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนเข้าสู่ใบหน้าด้วยนะจ๊ะ ทำให้ใบหน้าเรียวเล็กกระชับมากยิ่งขึ้น วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้าหย่อนยานหย่อนคล้อยนะจ๊ะ ใครที่ เริ่มมีริ้วรอยหรือว่ามีเซลลูไลท์ขึ้นที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีนี้เหมาะมากๆเลย วิธีต่อไปที่ทำให้หน้าเรียวแล้วก็เห็นผลดีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ meso fat ค่ะ meso fat นะคะเป็นวิธีการคล้ายๆกับการฉีดโบท็อกซ์เช่นกันค่ะ แต่ meso fat เนี่ยจะช่วยเร่งสลายไขมัน ลดปัญหาเซลลูไลท์ภายในใบหน้านะคะ เหมาะบริเวณเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาบริเวณคางหรือแก้มนั่นเองนะคะ บริเวณที่มันเนี่ยมันจะสามารถทำให้หน้าเราดูอ้วนเนี่ยก็ฉีดสลายมันซะเลยนะคะ เพราะว่า meso fat เนี่ยก็มาจากสารสกัดจากถั่วเหลืองวิตามินต่างๆหลายชนิดเลยนะคะ meso fat อาจจะมีอาการเจ็บนิดนึง หรือว่าการรอยฟกช้ำเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ ก็สามารถทำให้หน้าเรียวเล็กได้เช่นกัน วิธีสุดท้ายที่จะสามารถทำให้หน้าเรียวเล็กได้เพิ่มความมั่นใจนั่นก็คือการฉีดฟิลเลอร์เสริมคางนั่นเองค่ะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ เราดูมั่นใจแล้วก็เป็นสาวหน้าเรียวได้นะคะโดยการเติมสารฟิลเลอร์เข้าไปบริเวณคางของเรานั่นเองค่ะเพื่อสร้างมิติให้รูปหน้าของเรานะคะได้ดูยาวเรียวเป็นชนิดที่เป็นคนที่ไม่มีแก้มอีกเช่นกันนะคะวิธีนี้เหมาะกับคนที่มีหน้ากลมและก็คางสั้นนั่นเองค่ะ ฝากสาวๆไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจจะไปทำศัลยกรรมหน้าเรียวนะคะบอกได้เลยว่าต้องศึกษาข้อมูลค้นคว้าให้ดีก่อนนะคะถึงจะไปทำเอาที่ไว้ใจและปลอดภัยจริงๆนะคะแต่สำหรับสาวๆที่บอกว่าไม่มีทุนทรัพย์จะไปทำศัลยกรรมอย่างที่บอกพี่ฟี่มีที่แนะนำค่ะนั่นก็คือนี่ค่ะไฮยาเซรั่มนั่นเองค่ะเป็นเหมาะสำหรับสาวๆที่ อยากหน้าเรียวแบบไม่เจ็บตัวและราคาย่อมเยาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่พี่ออฟฟี่แนะนำยังไงวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Very very T V.